สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ สวัสดี FC สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนไม่ได้พาทำเมนูอะไรพิเศษนะคะ ป้าอ้อนจะพามาต้ม Lobster มาดูวิธีการต้ม Lobster ของคนนอร์เวย์ของชุมชนพื้นบ้านทานกันค่ะ ชุมชนพื้นบ้านเขาทานกันง่ายๆนะคะ Lobster เขาไม่มีการปรุงแต่งค่ะเพื่อนๆ เขาต้มแบบนี้เขาทานแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ อันนี้คือ Lobster ที่ต้มเสร็จแล้วนะคะ ที่จริงๆมีตัวเป็นๆด้วยนะคะ ก็ป้าอ้อนก็ไม่อยากถ่ายทำมาเนาะ เป็นคนใจอ่อนค่ะ แต่ก็ต้มสุกแล้วก็จะทานนะคะ แล้วก็เป็นประเพณีของพื้นบ้านของบ้านป้าอ้อนนะคะ คือช่วงเดือนตุลาเขาก็จะไปหา Lobster มานะคะ เขาหา2เดือนค่ะ ไปดักช่วงตุลาถึงพฤศจิกานะคะ แล้วก็เอามาต้มแล้วก็มาจัดโต๊ะทานกับพี่ๆน้องๆก่อนคริสต์มาสนะคะ พี่น้องในครอบครัว 4 คน แล้วก็เขาก็จะนัดกันเจอกันทานอาหารร่วมกันก่อนคริสต์มาสที่จะครอบครัวใครครอบครัวเขาละค่ะ คลิปนี้ป้าอ้อนก็เลยอยากนำเสนอนะคะว่า Lobster นอร์เวย์นะคะ หรือพื้นบ้านนอร์เวย์เขาทานกันง่ายๆนะคะ เขาไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรกันเลยค่ะเพื่อนๆ จะไม่เหมือนร้านอาหารไทยนะคะ แต่ก็ไม่ทราบว่าครอบครัวอื่นทานกันยังไงนะคะ อันนี้ป้าอ้อนนำเสนอวิธีการทานของครอบครัวป้าอ้อนเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก มีขนมปัง มีเนย มีสลัดเท่านั้นเองค่ะเพื่อนๆ ทุกคนก็จะมาร่วมกันจัดการ Lobster มีการผ่านะคะ ผ่าแบ่งครึ่งเพื่อทานง่ายอะไรกันแบบนี้นะคะ ก็จัดกันแบบพี่ๆน้องๆง่ายๆค่ะ 1 ปีพบปะกันครั้งหนึ่งนะคะ ในจำนวนพี่น้อง 4-5 คนในครอบครัวป้าอ้อนนะคะ หมายถึงรุ่นใหญ่นะคะ ป้าอ้อนก็เป็นสะใภ้คนโต แต่เป็นคนที่อายุน้อยสุดนะคะ ทุกคนเขาปลดเกษียณกันหมดแล้ว แล้วก็ครอบครัวแต่ละครอบครัวเขาก็จะมีปาร์ตี้ของครอบครัวใครครอบครัวเขาหลังคริสต์มาสนะคะ ในคลิปนี้ป้าอ้อนก็พามาทาน Lobster ด้วยกันค่ะ ไม่มีเมนูนำเสนอค่ะอาทิตย์นี้นะคะ มาดูมาทาน Lobster กับป้าอ้อนก็แล้วกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เมนูสำหรับพี่ๆน้องๆ 1 ปีพบกันครั้งหนึ่งนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะไม่มีการดื่มกันค่ะ ก็ถ่ายเต็มที่ไม่ได้นะคะ ถ่ายทำได้เท่านี้นะคะ เพราะทุกคนไม่อยากเปิดหน้าค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆ FC ที่มาเม้นหรือไม่เม้นก็ตามนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยใจจริงค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ